รู้จักฉนวนกาซา ฉนวนกาซาเป็นชื่อเรียกอาณาบริเวณเล็กๆ ขนาด 360 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตยาว 41 กิโลเมตร กว้าง 10 กิโลเมตร อยู่ระหว่างอิสราเอล อียิปต์ และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีประชากรประมาณ 2.3 ล้านคน และถือเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ในจำนวนนี้ ร้อยละ 75 เป็นผู้หญิงและเด็ก ประชากรในกาซา 3 ใน 4 เป็นผู้อพยพลี้ภัยที่อาศัยอยู่ตามแคมป์ที่สหประชาชาติจัดไว้ให้ ส่วนใหญ่ของผู้ลี้ภัยเหล่านี้เกิดในพื้นที่ฉนวนกาซา ย้อนหลังไปในปี 1948 ฉนวนกาซาถูกปกครองโดยอียิปต์ แต่อียิปต์ไม่ได้ผนวกรวมเอาดินแดนส่วนนี้เป็นของตน จนกระทั่งอิสราเอลชนะสงคราม 6 วันในปี 1967 ทำให้ฉนวนกาซาเป็นหนึ่งในดินแดนที่อิสราเอลเข้ายึดครอง อิสราเอลและปาเลสไตน์ได้ทำสนธิสัญญาออสโลร่วมกันในปี 1993 ซึ่งส่วนหนึ่งในข้อตกลงนั้นคือการอนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์มีอำนาจในการปกครองตนเองในเขตฉนวนกาซา ต่อมาในปี 2005 อิสราเอลจึงได้ดำเนินการถอนทหารและนิคมชาวยิวออกจากกาซาทั้งหมด จากนั้นเมื่อฮามาสชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2006 กาซาจึงเป็นเขตอิทธิพลของรัฐบาลฮามาสจนกระทั่งถึงปัจจุบัน